สวัสดีครับพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศยามแลงครับผม พระอาทิตย์กำลังตกดินครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่หกโมงแล้วครับ เลี้ยงแกะครับตามภูตามดอยครับ ภูเขาครับไม่ใช่ภูเขางามครับผม ทางเดียวทางนั้นก็เป็นหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านนะครับ เป็นหมู่บ้านครับผม อันนี้ก็เป็นแกะครับ ครับมาเลี้ยงแกะครับ เปลี่ยนหมองไม้ครับผมมื้อนี้ครับ เลี้ยงยามมื้อแลงครับผม อากาศเย็นๆครับยามมื้อแลงครับ สบายสบาย ยังหน่อยก็ไล่แกะกลับแล้วครับผม อาทิตย์ตกดินสวยๆ เฮ้ยอากาศก็ ฮ้อนๆพี่น้อง เรียกอยู่ต่างแดนครับผม สวัสดีครับวันนี้ก็ได้เวลา ตอนแกกลับครับผม ได้เวลาแล้วครับ ค่ำแล้วค่ำแล้ว วกวก นะครับ มืดแล้วครับแสงตะเวนแล้วครับเจิดจ้าแล้ว ตาได้ไปดู ไปแล้วครับตอนกลับแล้วครับผม พูดแล้วครับฟาร์มอยู่ไกลพูดแล้วครับ ไปแล้วเล่นไปแล้ว เล่น เล่นกดเลย <laughs> ชาชา นะครับผม ตอนนี้ครับ ตอนแกกลับครับผม แล้วครับมืดแล้วครับกำลังมืด ไงกูฝาดไอ้พี่น้องเอ้ย ไปครับ ออดฟาร์มนะครับผม ยังไงก็ขอ กลับมาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เด้อครับผมฝากติดตามเด้อครับ กลับมาคลิปหน้าครับผม